อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน อ่าวันนี้เราจะต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็คือวันนี้เราจะแก้ระบบสมการซึ่งจะ มีเนื้ออ่ามีรูปแบบที่แตกต่างจากเมื่อวานนะคะ การแก้ระบบสมการเนี่ย เมื่อวานที่ครูยกตัวอย่างให้ไปมันมีสองแบบเนาะคือแบบแทนค่าตัวแปรนะคะแทนค่าตัวแปรคือต้อง อ่าจัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x หรือพจน์ของ x นะคะหรืออาจจะเป็น x เท่ากับ เทอมของ y หรือพจน์ของ y นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราก็เอาค่า x หรือค่า y สมมุติเราจัด y เท่ากับเทอมของ x เราก็เอาค่า y ที่เรา จัดได้เนี่ยไปแทนในอีกสมการหนึ่งนะถ้าเราจัด x เท่ากับเทอมของ y เราก็เอาค่า x ที่เรา จัดได้ไปไปแทนในอีกสมการหนึ่งเช่นเดียวกัน นะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไปแล้วเราก็จะได้ค่าตัวแปรออกมานะคะ อ่ะทีนี้ กับอีกวิธีหนึ่งคือวิธีกำจัดตัวแปรวิธีกำจัดตัวแปรคือ วิธีที่เราจะต้องทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้เท่ากัน แล้วก็เอาสองสมการนั้นมาบวกหรือลบกัน นะคะเพื่อให้อ่าตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหมดไปอันนั้นเป็นวิธีที่เราทำบ่อยๆนะทำประจำเลยนะใช้บ่อยมากนะในระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรในคณิตศาสตร์พื้นฐานเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า จงแก้ระบบสมการนะคะ x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์กับ สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ให้สมการแรกที่โจทย์ให้มาเป็นสมการที่หนึ่งสมการถัดมาเป็นสมการที่สองนะคะ เราก็พิจารณาเนาะว่าเราจะใช้รูปแบบไหน นะคะรูปแบบไหนก็คือใช้วิธีไหนในการจัด ในการกำจัดตัวแปร เอ่อ ถ้านักเรียนสังเกต <coughs> สองสมการนี้เนาะ ถ้าเราจะกำจัด x โดยทำสัมประสิทธิ์หน้า x ให้เท่ากันเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันจะได้ไหมเนี่ยในกรณีนี้ก็คือตัวแปร x เนี่ยมันไม่ใช่พจน์ที่คล้ายกันนะคะมันเป็นกำลังสอง กับกำลังหนึ่งเนี่ย นะคะเพราะนั้นถึงแม้สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันจะเท่ากันมันก็ไม่สามารถที่จะหักล้างกัน นะบวกหรือลบกันแล้วทำให้ตัวแปร x หายไปได้นะเพราะฉะนั้นการกำจัด x เนี่ยทำไม่ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันกำจัด y สัมประสิทธิ์หน้า y เนี่ยเท่ากันแล้ว แปลว่าเราสามารถกำจัด y ได้เลยนะตอนนี้ นะวิธีกำจัดตัวแปรสามารถกำจัด y ได้ นะแต่ถ้าใครจะเลือกใช้วิธีแทนค่าตัวแปรหมายถึงว่าต้องจัดสมการใดสมการหนึ่งให้เป็น y เท่ากับเทอมของ x อันนี้ควรจะเป็น y เท่ากับเทอมของ x นะสมมุติเราจัดสมการเนี้ย อ่าจัดสมการนี้เอา y มาข้างนี้ก็จะเป็น y เนาะลบ y มามาเป็น y ตรงนี้ก็เป็น สอง x หนึ่งอยู่ข้างนี้เป็นบวกมาข้างนี้เป็นลบหนึ่ง เนี่ยก็จะได้ y เท่ากับเทอมของ x แล้วก็เอาค่า y ที่เราจัดมาได้ไปแทนลงในอีกสมการหนึ่ง แทนลงในสมการที่หนึ่ง อ่ะวิธีนี้ก็ได้นะคะ ทั้งสองวิธีทำได้หมดนะคะแต่ว่า ในข้อนี้ครูจะเลือกใช้วิธีกำจัดตัวแปรเพราะวิธีกำจัดตัวแปรเหมือนมันจะเร็วกว่าได้คำตอบเร็วกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องมาจัดสมการใหม่นะคะ อ่าเราใช้วิธีกำจัด y โดยเอาสองสมการนี้ มาบวกกันได้เลยเพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า y เนี่ยเป็นลบหนึ่งเหมือนกัน นะคะเราก็นำสมการที่หนึ่ง นะ ลบด้วยสมการที่สอง นะสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองเลย อ่าครูจะลบในแนวตั้งนะคะ อ่า เอาพจน์ที่คล้ายกันลบกันนะนักเรียน x กำลังสอง นะพจน์นี้ x กำลังสองส่วนสมการนี้ไม่มีพจน์ x กำลังสองเลยแสดงว่า x กำลังสองนั้นเป็นศูนย์พจน์ x กำลังสองเป็นศูนย์ นะเพราะฉะนั้น x กำลังสองลบศูนย์ก็จะเหลือ x กำลังสอง นะคะ ต่อไปเอาพจน์ x ก่อนเนาะอันนี้มันมีพจน์ x กำลังหนึ่งแต่อันนี้ไม่มี นะสมการที่หนึ่งไม่มีพจน์ x กำลังหนึ่งแสดงว่าพจน์ x กำลังหนึ่งก็เป็นศูนย์เหมือนกัน นะคะ ก็จะกลายเป็นศูนย์ลบ สอง x ศูนย์ลบ สอง x ก็มีค่าเท่ากับลบ สอง x นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นลบ สอง x อ่าในขณะเดียวกัน อ่าลบ y แล้วก็ลบด้วยลบ y อันนี้มันมีค่าเท่ากันลบกันหมดแน่นอนนะมันจะเป็นลบ y ลบด้วยลบ y แบบนี้นักเรียนก็เป็นลบ y บวก y นั่นเองก็คือเท่ากับศูนย์ก็คือหมด นักเรียนไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะมันมีค่าเท่ากัน จำนวนที่มีค่าเท่ากันลบกันมันต้องหมดแน่ๆนะคะนักเรียน หมด y หมดนะคะต่อไปศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งก็ได้เท่ากับลบหนึ่งนะคะเสร็จแล้วพอถึงตรงนี้ อ่ามันเป็นสมการกำลังสองนะเราสามารถจัดให้อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ได้ นะให้ข้างนี้เป็นศูนย์เนาะ จัดข้างใดข้างหนึ่งให้เป็นศูนย์นะสมการกำลังสองเนี่ย วิธีแก้สมการ นะเอาความรู้เดิมมาใช้มสองอ่ะเอ้ยโทษทีมสามเทอมหนึ่งอ่ะเอามาใช้นะคะเรื่องสมการกำลังสองการแก้สมการกำลังสองเราเรียนไปแล้วนะการแยกตัวประกอบเราก็เรียนไปแล้วนะเอามาใช้หมดเลย อ่ะทีนี้ จัดสมการให้ข้างนี้เป็นศูนย์เนาะ อ่าข้างนี้ x กำลังสองเอาไว้เหมือนเดิมลบ สอง x เอาไว้เหมือนเดิมก็เขียนเหมือนเดิม x กำลังสองลบ สอง x เหมือนเดิมนะคะแต่อันนี้ลบหนึ่งเนาะเรากำจัดออกอีกข้างนี้ให้ข้างนี้เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็เอาลบหนึ่งมา ก็เป็นบวกหนึ่ง อ่าอยู่ในรูปสมการกำลังสองแล้ว เราก็แยกตัวประกอบนะวิธีแก้สมการกำลังสองคือจัดข้างใดข้างหนึ่งให้เป็นศูนย์แล้วแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บ อ่าแยกได้เป็นสองวงเล็บก็แยกนะคะ กรณีที่แยกตัวประกอบไม่ได้ นะมันจะมีกรณีที่แยกตัวประกอบไม่ได้ก็ต้องไปใช้สูตร นักเรียนไปทวนในสมการกำลังสองนะว่าสูตรในการหาค่าตัวแปรมันคืออะไร นะไปทบทวนมาเพราะว่า มันจะอาจจะมีบางข้อที่ไม่สามารถแยกเป็นสองวงเล็บแบบนี้ได้นะต้องใช้สูตร คือมันไม่ลงตัวพูดง่าย นะ อ่ะ x คูณ x นะหน้าคูณหน้า ได้หน้ากำลังสองเนาะพจน์หลัง ตรงนี้นะพจน์หลังหลังคูณหลังได้หลังคูณกันได้หนึ่งมีอย่างเดียวคือหนึ่งกับหนึ่งนะ คูณกันได้หนึ่งแต่บวกกันได้ลบสองบวกกันได้ลบสองก็มีอยู่คู่เดียวเท่านั้นแหละ คือลบหนึ่งกับลบหนึ่งถูกไหมคะ นะลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกกับลบหนึ่งได้ลบสองนะคะเพราะนั้นเมื่อแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บปุ๊บได้ค่าเดียวกันเลย นะ คูณกันแล้วเท่ากับศูนย์แปลว่าตัวมันเองต้องเป็นศูนย์ถูกไหมคะ x ลบหนึ่งต้องเป็นศูนย์เมื่อ x ลบหนึ่งเป็นศูนย์ก็แปลว่า x เท่ากับ นะถ้า x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็แปลว่า x ต้องเป็นหนึ่งถูกไหมคะ x ก็ต้องเป็นหนึ่ง เมื่อได้ค่า x แล้วเราก็ไปหาค่า y แทนค่า x เท่ากับหนึ่งจาก สมการ เออโทษทีไม่ต้องจากสมการแล้ว ลงในสมการ แทนค่า x เท่ากับหนึ่งลงใน สมการสมการที่ เท่าไหร่ดีจะได้คำตอบเร็วๆอ่าสมการที่หนึ่งแล้วกันเนาะ สมการที่หนึ่ง อ่าจะได้ สมการที่หนึ่งคือ x กำลังสองอ่า x ในที่นี้ก็คือหนึ่งนะก็เป็นหนึ่งกำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์ นะคะ หนึ่งกับ x กำลังสองลบ y เท่ากับศูนย์ อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งลบ y เท่ากับศูนย์ ก็แปลว่าอ่า y มันเป็นลบครูเอามาข้างนี้เนาะ เพราะเราจะหาค่า y อย่างเดียวให้ไม่ให้มีติดลบ อ่าเพราะฉะนั้นข้างนี้ก็เหลือหนึ่งก็เป็นหนึ่งเท่ากับ y หรือ y เท่ากับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้ง x ทั้ง y ออกมาแล้วเราก็ตอบ นะตอบคู่อันดับ x y x คือหนึ่ง y ก็คือหนึ่ง จะเห็นว่าข้อนี้มีคำตอบเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำมีสองคำตอบอ่ะอันนี้มีคำตอบเดียวแปลว่าอะไรแปลว่ากราฟของสมการทั้งสองเนี่ย นะทั้งสองสมการเนี่ยมันตัดกันที่จุดเดียว อ่ะมันมีจุดตัดแค่จุดเดียวนะถ้ามีสองคำตอบแปลว่ามันตัดกันสองจุด เนาะ อ่ะโอเคต่อไปไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดมาเขาบอกว่าจงแก้ระบบสมการ y ลบ สาม x เท่ากับลบหนึ่งและ y ลบ x กำลังสองลบ สาม x เท่ากับศูนย์นะเราก็ให้สมการแรกนี่นะเป็นสมการที่หนึ่งถัดมาเป็นสมการที่สองอ่ะทีนี้มาดูว่าเราจะใช้วิธีไหนข้อนี้นะ อ่าจะใช้วิธีไหนดีนักเรียนก็ต้องดูนะถ้าเราจะใช้วิธีแทนค่าตัวแปร แปลว่าเราต้องจัดให้เป็น y เท่ากับเทอมของ x ใช่ไหมคะมันจะจัดง่าย y เท่ากับเทอมของ x เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า y เป็นหนึ่งแล้วเนี่ย แค่อันนี้แค่ย้ายข้างถูกปะ แค่จัดตรงนี้เอา กำจัดลบ สาม x ออกจากข้างนี้ไป นะมันก็ได้ y เท่ากับเทอมของ x แล้วหรืออันนี้ก็ได้ นะ แล้วก็ไปแทนค่าในอีกสมการหนึ่งเนาะอันนั้นคือวิธีแทนค่า แต่ถ้าเราใช้วิธีกำจัดตัวแปรมันก็สามารถทำได้เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า y เนี่ยเท่ากันแล้ว นะคะทำได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปจัดสมการใหม่ ให้เสียเวลาเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ ครูจะไม่ใช้วิธีแทนค่านะคะ ครูจะใช้วิธีกำจัดตัวแปร อ่าใช้วิธีกำจัดตัวแปร เมื่อกี้ก็กำจัดตัวแปรเนาะอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะกำจัดตัวแปรอ่าสัมประสิทธิ์หน้า y เท่ากันแล้ว นะคะ เราก็นำสมการ ทั้งสองมาลบกันนะสมการที่หนึ่งลบสมการที่สอง นะทั้งสองสมการลบกันเพื่อกำจัดตัวแปร y y ลบ y หมดนะคะ เอาทีนี้เรียงเลขชี้กำลังหน่อยเอาพจน์ x กำลังสองขึ้นก่อนสมการที่หนึ่งไม่มีไม่มี x กำลังสองแปลว่ามันเป็นศูนย์ x กำลังสองเป็นศูนย์นะพจน์ x กำลังสองเป็นศูนย์ก็กลายเป็นศูนย์ลบ ลบด้วยลบ x กำลังสองนี่เป็นศูนย์ลบด้วยลบ x กำลังสอง นะศูนย์ลบด้วยลบ x กำลังสอง นะคะเพราะว่าเอาสองสมการมาลบกันนี่ เพราะนั้นมันก็กลายเป็นอ่าเมื่อเป็นศูนย์ลบลบ x กำลังสองก็กลายเป็นศูนย์บวก x กำลังสองใช่ไหมคะก็ได้เท่ากับ x กำลังสองนะคะ ได้ x กำลังสองเนาะ อ่าได้เป็นบวกนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ พจน์ ที่มี x นะคะลบ สาม x กับลบ x อันนี้เท่ากันใช่ไหมคะ
ห้องประชุมนะครับ
เท่ากันใช่ไหมคะเนี่ยลบ สาม x ลบ x นะคะเมื่อมันเท่ากันก็แปลว่า มันจะต้องหักกันหมดถูกไหมคะลบกันเนี่ย อ่าหมดนะเนี่ยมันคือลบ สาม x ลบด้วยลบ สาม x เนี่ย ก็กลายเป็นลบ สาม x บวก สาม x ใช่ไหมคะ มันก็เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือหมด นะคะแต่เราไม่ต้องไปคิดเยอะอ่าคิดคิดง่ายๆว่ามันเท่ากันมันก็ต้องลบกันหมด นะคะเพราะนั้นเป็นศูนย์ ศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นข้างนี้ อ่าก็จะเหลือ x ตัวเดียวอ่าเหลือ x กำลังสองอย่างเดียว ตรงนี้ลบกันนะคะก็เป็นลบหนึ่งหักออกไปศูนย์หักออกไปศูนย์ก็เหมือนไม่ได้หักอะไรว่างเปล่าเนาะมันก็ต้องเหลือเท่าเดิมก็คือเหลือลบหนึ่ง นะก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องไปคิดต่อว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองเราได้ลบหนึ่ง มีไหมเอ่ย อะไรเอ่ยยกกำลังสองได้ลบหนึ่งมีไหมคะ อันนี้เว้นเว้นช่วงให้นักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง อะไรเอ่ยยกกำลังสองเราได้ลบหนึ่งนักเรียนลองนึกดูนะถ้า x เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสองมันก็ได้หนึ่งถูกไหมคะหนึ่งกำลังสองหมายถึงหนึ่งคูณกันสองตัวก็คือหนึ่งถูกไหมคะผลลัพธ์ก็ได้หนึ่งแต่ถ้า x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือลบหนึ่งคูณกันสองตัว นะลบคูณลบได้บวกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งก็ได้หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่า x จะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามผลลัพธ์ของการยกกำลังสองของ x อ่ะ จะมีค่าเป็นบวกนะไม่มีค่าติดลบแน่ๆ นะเพราะฉะนั้น x กำลังสองแล้วมีค่าเป็นลบหนึ่งเนี่ย ไม่มีนะคะเพราะนั้นถือว่าหาค่าไม่ได้เนาะ อ่าเพราะนั้นเขียน เขียนไว้นะคะเนื่องจากเขียนเหตุผลไว้เนื่องจากไม่มี ไม่มีจำนวนจริง ใดๆที่ ยกกำลังสอง แล้ว มีค่าเป็นลบ อ่าไม่มียกกำลังสองแล้วจะมีค่าติดลบไม่มี นะคะ ทุกจำนวนที่ยกกำลังสองต้องมีค่าเป็นบวกหรือศูนย์ เป็นศูนย์ได้ถ้า x เป็นศูนย์ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์เป็นศูนย์ได้ เป็นบวกได้แต่เป็นลบไม่ได้แน่ๆ นะคะเพราะนั้นไม่มีหรอกที่ยกกำลังสองเราได้ศูนย์ ดังนั้น ดังนั้น ระบบ สมการนี้ ไม่มีคำตอบ นะคะระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบ อ่าโอเคเนาะ อ่าข้อนี้ก็คือตอบว่าไม่มีคำตอบนะคะนักเรียน อ่ะเพราะฉะนั้น อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูครั้งที่แล้วอ่ะเป็นกรณีที่ตอบมีสองคำตอบใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วอ่ะทำให้ดูสองแบบแบบแทนค่าแล้วก็แบบกำจัดตัวแปรนะมีสองคำตอบครั้งที่แล้วครั้งนี้ทำให้ดู นะคะเป็นมีหนึ่งคำตอบนี่ มีหนึ่งคำตอบและก็ไม่มีคำตอบนะคะเพราะนั้นคำตอบของระบบสมการอาจมีได้หลายแบบนะอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด นะแบบฝึกหัด ที่ นะแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม ต่อนะคะ อ่า ข้อสองใหญ่ สองใหญ่ทำข้อ สาม ห้า อ่า สาม ห้า เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สาม ห้า เก้า สิบเอ็ด สิบสอง ย่อย นะคะ ทำลงในสมุดแล้วก็ส่งนะคะ สำหรับวันนี้ นะ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ